หัวจะเป็น
ต้องกูหาเนื้อขมเขานะ
อืมงามปรีงาม
ในเรากินเอ๊ะปุ๊บ
อืม เห็ด
โอเคไม่ใช่ สี่สิบเอ็ดใช่ไหม
เอ๊ะอยู่ดงในนี้ก็ออกเนาะโอ้ยเอายากเลยมันน้อยนี่นะ
เออ หลายจะได้คนเลย
ฮะ
พระทั้งนั้นก็มี ตอนที่กุกบกน่ะ
มาจิ้มไม่ติดไม้แข็งเจ้านะ เออนั่นก็แม่นน่ะ น่ะตามคอนี่ก็เตะเหิบอยู่น่ะ
น่ะตรงนี้กัน นะจ๊ะ หาคนมันเป็นตาได้
เห็ดโปะเห็ดโปะ
นี่นะ
เดี๋ยวเขาเป็นผู้หาเลาะให้ เอายาก
นี่นะ
สายตาผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> เหม็นเหี่ยวงูเด้ เอาว่าเสือตัวนี้ก็แม่นนี่นะได้ ดินสีแตกๆนี่นะ บ่แม่นบ่แม่นเลยน่ะแม่นเลยน่ะอยู่พื้นพู้น อืมน่ะพอดีงามเนาะ
นี่
เอาอ่างงูเนี่ยครับก็ได้
หวานเลยเนาะ
เฮ็ด
เนี่ยไม่ชอบ
ดอกแง่ใหญ่แน่เนี่ย ไม่ใช่เลยนะควัดในขี้ดินเออ ไม้ทับไว้
นั่นก็มีนะยะ
อ้าวฟ้าชื่อว่ะ
เดี๋ยวไปพันเลย
หาพันเลย น่ะปลูอยู่เบ๊ะมาจนฮอดพี่น่ะ
ดอกแง่ใหญ่เดินหันจ้ะท่านเอาได้
ท่านได้เอา
ใส่ใจว่ามันมางับมัน
น่ะน่ะมันงัดอันนั้นไม่จัง ขาเขางัดเขา
อ่าเด้อ นี่ดอกใหญ่ตัวนี้ก็ อ๋อ แม่นคักเนาะเฮ็ดอี เนาะ ฟ้าแต่ทางหน้าดงเฮาช่วงที่ ในห่มบกน่ะเนาะเฮ็ดนี่นะ
อือรุมปกบกเอากระจาย
อืม
หน่อยแม่ หลายนะ ผมมาก็ไม่ส่งเรื่องไม่ถึง
มื้ออื่นก็มาจอบอีกก็ได้อีเลยนี่นะเดี๋ยวนี้
ได้เลย มันจะไปเถอะ
ยังแต่อีพะมีนหัวแล้วนะ
ฝนมันทำนี้แล้ว นี่นะ
อยู่จังหวัดโทในหันก็บ่จัก เลาะเบิ่งแถวนี้ก่อน
ลายมันก็มีระบบแล้ว
เท่านั้นแหละท่านออกเบิด
มันน่าตายไปเลย
หมาเห่าไผได้มาเนาะ คือเธอตึงดินแต่เอ้ยนะฮอดพี่น่ะ นะฮอดพี่น่ะดอกนี่ ดินแต่เฮิบ น่ะ <laughs>
เป็นมือไก่
เบิ่งสิจิ้มให้เบิ่งเด้อ อุ๊ยอะฟ้าถึกเลย
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวจะให้ที่ไหน
ตีนพงกุ้นๆอยู่โอ้ยเอาเอาได้ครึ่งหนึ่งตีนมันนะ
อืม
นะตีนบักใหญ่หนึ่ง สิได้เด้ ซับตีนมันก่อนเลย
เพื่อนไปเห็น
ฮะ เฮ้นี่กูปาให้เอา กูเป็นผู้หาเด้ <laughs> หาหมายไว้
คือว่าอันนี้
โอ้ตัว
มาชอบนี่สิ
มาหะแหละ
เออมาชอบมันก็อ่อน
เห็ดโปะว่ะ ได้จนเครื่องกระต้าเลยได้หมู่เดียวเลยก็
อ้าว
กระต้าก็จักมีจัง คือสิเบิดบาดนี้
รัดไปได้บ่พอนั่นน่ะ
มันมาปวงออกจนฮอดพี่ ดอกหนึ่งนี่ ท่านออกเบิด เลาะมึงดูแถว แถวเหล้าไฟเพิ่นไหม้พุ่น
อืม
มีบ่คุณ
ไปป่าฉะอันนี้ไม่มา
ใกล้อันคันเช้านี่นั่นแหละ เออบ่ออกฮอดปีเนาะ คือสิออกเท่านั้นแหละ
อยากเข้ามา
<laughs>
เอาเอาไป
ไปใช้หมดไปนี่บ่
เอาไปนี่แล้วไปลงห้องบนได้
โอ้หกหก
หม่นไอ้หม่นแต่หกแล้วผู้เบียนไปทางนั้น
ให้ได้ เลาะไปนี่แล้วเลาะไปเจอ
นะเบียนไปทางโดนแปนผู้
คันแนว
อ๋อหูปูแดงตัวนี้ก็บ่ใหญ่เนาะติ
แล้ว คัน ลงหก ถ้าจูเอากับมีอยู่หัวโพน
หูปูแดงพี่น้อง
ไปไปใหม่ เลาะไปนี่ไม่ต้องไปไม่ได้บ่
หกเลยกระทึมอืบอยู่
ไปยังไง
มีแต่ออกพูดเลยออกทางแคมให้ ปะ ฮะ
นอนหน้าจะเลย
มื้ออื่นมาเจาะเบิ่งใหม่อีกตอนนี้ มันทันในบ้านพี่น้อง หากก็พอดีกิน เอ้ยน่ะดอกนี้ก็ น่ะ เอ้าก็มันเห็นอีแหละ เวียนก็ ดอกบักใหญ่พี่น้อง สิเอาให้เบิ่งเด้อ มันได้วะ นั่น หักดังตับ ใหญ่แฮงขนาดโอ้ ถมไว้ก่อน มื้ออื่นมันออกอีก ดอกใหญ่คักขนาด อ๋อตัวนี้กันนะ มาอีกเลย นี่ ฮะ อืมพันหัวเห็ด เห็ดดินกระแดง เนาะเอายาวมายาว เห็ดปวกออก อยู่ดินกระแดงพี่น้อง เนาะดอกใหญ่นี่ โอ้ สองดอกดอกนี้นะพันหัว พันดอกไปแล้วนะ ดอกนี้นะ ผาถือเพิ่น น่ะ ตับดอกใหญ่คือกันพี่น้อง นะ พอก่อนไปหาทางใหม่ก่อนปะนี่ อยู่ว่างนี่เป็นมาเป็นนี่ เจออีกหมู่แล้ว <laughs> พอดีดินแตกเหิบอยู่น่ะ ดินแตกเหิบปลุกปลอยังใส่ นี่นะ มื้ออื่นพอดีหาเห็นคักเลยมื้ออื่นนะ มื้อนี้เนี่ยมันยังบ่เห็นคักมันยังน้อย น่ะ น่ะแต่คือฟูฟูวมีอยู่เด้ทางนี้ก็เนาะ ฮะเนาะ นี่นะอ๋อพอดีกินคักเลยอ๋อปลูตัวนี้ก็ ปลูพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี้กันนะ พอแต่แตกเหิบพอแต่ดินแยะแตกเหิบขึ้น
อื่น
อืม
จะห้อยไฟเลาะอยู่ค่ะ
รอใช้
เลาะเดินมาไป
แถว ข้างนั้นบ่
เป็นอยู่นะ
เอ๊ะแต่ว่าน้อยเดียวอันนี้เนาะ ไม้นะเจ้าทิมเลย
ที่จะแรงไหมนี่นี่แรงไหม
เล็บเอาไป
ไหนจะกับไม้เป็นมัน
ตัวใหญ่นี่ นี่อย่างวะ แถวอื่นหาบ่แล้วบ่เห็น หรือว่ามันบ่เป็นคักหรือบ่เห็นบ่มื้ออื่นพุ่นหาเห็นคัก อันนี้มันหากก็เริ่มออก อืม สิแกงกินตอนเที่ยงนี่นะ
เอาเอาแกงอ่ะ
โอ้พี่ฮอตพี่นี่ ดอกนี่ ดอกปลูอยู่ นี่นะ นี่ดอกนี้ก็ นี่ โอ้นะโอ้แม่นเหยียบเนี่ยแล้วก็มีบ่นี่นะ ดอกนี้ ดอกนี้ คันฝนตกใช่นะเน่าได้นี่นะ เบิ่เลยฮะนะ มาเอาพี่บัดนี้ นะนะนะดอกนี้นะ มันออกนะก็ยกก็ย่อยได้นะ เออมันทันได้ออกเบิดเนาะ อยู่ทงเอาก็ได้สามดอก เอาอยู่บนเก่าหั่นแหละ หืม อืม โอ้ยแบบนี้นะหาบ่เห็นดอกยากจะเห็น มันยังอ่อนอยู่พุ่น มันหากะ ดินแตกออกน่ะ ตัวนี้กันนะ อีพอมีมามื้ออื่นน่ะพอดีแล้ว อืม
เล่นมาแต่เช้า
เออ
เล่นมาแต่เช้า
<laughs> ยังบ่ทันอีพอมีบ่ <laughs>
เล่นมา
พอดีปลออยู่นะ พอดีอันพอดีแกง ย่ำกรึบกรึบกรึบ ตัวนี้กันนะ โอ้ยนะ มื้ออื่นที่สิหาได้หลายกว่านี้อีกดอก มันเห็นคักกว่ามันนะ อันนี้บ่ทันได้วิทย์แต่หน้าดินซ้ำ เฮาหาบ่ได้คักปานใดเด้ออยู่พุ่นน่ะ อยู่ทางนั้นน่ะ
ไม่ใส่
ฮะ จะบ่อยากเห็นเนาะ
ไม่ใส่
เด้แถวนี้น่ะเห็นเนาะ แม่นสิเหยียดบ่เรื่องนี้ก็มีไหน คือว่า
นี่มาแต่ไส
นี่ตัวนี้พู้นน่ะ อืม เลาะขึ้นจนฮอดโนน จนฮอดโนนแคมสวนเขา ไงดูฮะ ดอกนี้ โอ้ยพอดี หางไม้หลายเนาะ เสียมโด เสียมพอบ่นั้นนะบ่คักได้เสียมนะ มันมันซับเบิด ซับเบิดพวง ตรงนี้ไง ดอกนี้ดอกนี้ <laughs> เอา เอาให้ครับเบิ่ง <laughs> ดอกใหญ่
ดอกใหญ่จังเลย
เบิดแต่บ่วะ
มือเด้
เจอดอกพอดี จุ่มปลุปลูอยู่
ลุงโคทีวี
จักเลยเราก็บ่ได้ลงเบิ่ง ท่านฮอดพุ่นได้